สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2567 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนจัดนะครับ ส่วนฝนนะครับอาจจะมีได้เป็นบางพื้นที่เป็นจุดๆ ฝนบ่หลายครับช่วงนี้ ฝนคาดว่าจะหลายขึ้นอีกเป็นพายุฤดูร้อนนะครับก็ช่วงไปแล้วครับวันที่3วันที่4วันที่5นะครับซึ่งจะมีความรุนแรงในช่วงนั้นนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้นะครับก็ยังคงมีหน่อยนะครับแสงแดดจัดนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับลมก็เป็นลมอ่อนๆนะครับพัดเข้ามานะครับเป็นลมร้อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนจัดได้ทุก จังหวัดนะครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศนะครับบ่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นหรือว่าเรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครนะครับจังหวัดสกลนคร ก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนนะครับเรดาร์ของสกลนครอาจจะเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดอุดรธานีสกลนครนะครับก็เป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็บ่ได้เป็นฝนหลายบ่ได้เป็นฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงนี้ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศร้อนจัดนะครับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวันส่วนฝนนะครับยังคงมีหน่อยนะครับฝนเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับคาดว่าอุณหภูมิ สูงสุดบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ 42-44 องศาเซลเซียสได้นะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าก็ทรงๆนะครับบวกลบเล็กน้อยนะครับ 23-30 องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้เนื่องจากว่าอากาศร้อนติดต่อกัน มาตั้งแต่หลังสงกรานต์นะครับเป็นร้อนจัดนะครับหลายพื้นที่ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ไว้นำโดยหลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมหรือการเฮ็ดงานโดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เฮ็ดงานกลางแจ้งนะครับก็ขอให้หลบเข้ามาอยู่ในร่มในเงานะครับอย่าเฮ็ดอยู่กลางแดดเป็นเวลาโดนๆนะครับแล้วก็พยายามจิบน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อป้องกันร่างกายสูญเสียน้ำนะครับแล้วก็ร่างกาย มีความร้อนหลายเกิดเป็นโรคลมแดดหรือว่าโรคฮีทสโตรกซึ่งมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับก็ฝากเตือนไว้สำหรับพี่น้องประชาชนรวมทั้งเกษตรกรนะครับฝากดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ไว้นำนะครับ กลับมาบอกกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน